งำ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 
ดูเล็บสวยๆนี่สิ
ฮะ
สวยใช่ไหมล่ะ
เออใช่สวย เอาบ้างไหม
ต้องถามด้วยเหรอ เอ๊ะอะไรเนี่ยเฮ้ย ฮะ
อ๋อ อะไรเนี่ยลิซ่า
ฮิฮิ
โชคดีที่มีอีกถุงนะเนี่ย อืม อืมฮะ
งำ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  โอ้โอ โอ้โห ว้าวน่ารักจัง
ลิซ่าลิซ่าขอคืนด้วย
หืม ก็ได้ก็ได้
เออระวังหน่อยสิเออ ลิซ่าเอ้ย ไงเพื่อนเป็นไงบ้าง
เอ๊ะ ฉันสวยแน่แต่บางที อาฮ่าไหนดูสิไม่ได้ อยู่นี่ไงปลอดภัยแล้ว เทนเทนเทน
ไว้เจอกันนะ อืมฮะอ่า อืม ฮะ อะไรเนี่ย เออ ฉันว่าฉันรู้นะเนี่ยเอ้ยลิซ่า
โอ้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 
ทำไมฉันไม่ตัดมันทิ้งมันล่ะ <laughs>
ไม่พีโร่ไม่นะ
ไม่มีเล็บก็ไม่มีปัญหา <laughs> มาลงมือกันเลย เออ เออ
คนทำอะไรฮะฮะ
เออใจเย็นใจเย็นนะที่รัก เออฉันเอื้อมไม่ถึงเออ ลิซ่าตื่นหน่อยช่วยผมหน่อย เออฉันไม่มีทางตัดเล็บพวกนี้แน่ๆ
โทรมาสักทีไงพ่อแอปริคอต
ว่าไงแม่บลูเบอรี่น้อยคืนนี้เราไปกินซูชิกันไหมสัก6 โมงเป็นไง
โอเค โอ้เดี๋ยวก่อน เดทของฉันวิกฤตแล้ว ไม่มีเวลาให้เสียเปล่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เออไงไลซ่า เป็นไงมั่ง
เฮ้ คืองี้
ไลซ่า เธอเอาเล็บไปขูดอะไรมา หรือไงยะ
ฉันรู้สึกเป็นสาวปิ๊งตามเดิมแล้ว สวยสุดๆ ขอบใจนะบล็อกก้า แต่ฉันต้องรีบไปแล้ว บ๊ายบาย ความทรมานอันแสนหวานของการเลือกเสื้อ ตัวนี้ต้องหดหลังซักแน่ๆ ดีขึ้น เดี๋ยวนะ ทำไมล่ะ ฉันต้องไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ รู้แล้ว ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เกือบได้ แล้ว อุ๊ย หน้าสดแบบนี้ก็ดีแล้ว เห็นแก่ตัวสุดๆ คนเล็บยาวๆจะทำยังไงล่ะ เปิดโหมดนินจากันเลย สาวคนไหนฉลาดที่สุดกันนะ เดี๋ยว ไม่ โอ๊ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถึงแล้วในที่สุดก็มาถึง
เอาล่ะงั้นมาเริ่มกันเลยไหม
ไงก็ช่างเถอะ
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่แล้วล่ะ แต่ฉันเพิ่งซื้อมาอาทิตย์ก่อนเองนะ ต้องมีเหลืออีกสักหน่อยสิอีกหน่อยได้ไหมนะ เดี๋ยวตอนนี้ฉันต้องไปซื้อยาทาเล็บงั้นหรอ อุ๊ยเกือบลืมแล้วสิ ได้แล้ว อ่ะฮะเปิดโหมดนินจาเลย ฉันนี่แหละเจ๋งสุดยอด โทษที โทษนะ เกือบจะได้แล้ว ฉันมีฟันนี่นา ใช้เข้าไปสิ
อ๋อ นี่จ้ะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ฮอจิ หนูมีกระดาษทิชชู่ไหมจ๊ะที่รัก
ไม่มีค่ะ ขอโทษด้วย ต้องไปแล้วล่ะ โอ๊ยไม่เอานะ ตรงที่ฉันต้องไปนั่น
100 เหรียญค่ะ
อุ๊ปส์ ดูสิใครโชคร้ายทำตกไว้กันนะ
ความยากลำบากของการเป็นผู้หญิง
อืมน่าอร่อยจังเลย ถ้าฉันขโมยล่ะ
ลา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  ว้า
อู้อู้อู้เออเออ
ว อุ๊ยโทษที
เออ
รู้แล้ว
หืม
ต้องทำตอนนี้เลยอ่ะฮะตรงนี้ไง
สวัสดีค่ะ ให้ช่วยอะไรดีคะ
แบบนี้
เข้าใจแล้ว ตามมาเลยค่ะ นั่งก่อนค่ะ โอ๊ย
หืมไง โอ้ โอ้โหเธอดังกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย
ถึงตาคุณแล้ว โอ้เยี่ยม ในที่สุด
เย้
ลุยกันเลย เอ้ยฉันรักการท้าทายจริงๆ ไม่ต้องห่วงนะ ไม่เจ็บหรอก ทีนี้ก็หายใจออก เราต้องการแค่อีกชั้นเดียว สมบูรณ์แบบ ฉันหายใจไม่ออก ใช่ใช่ นั่นแหละปฏิกิริยาปกติ โอเค ฉันแข็งแกร่ง ฉันทำได้ ขอบคุณ มันต้องแบบนั้น ขอโทษนะ แต่ไม่มีอะไรช่วยได้แล้ว คุณตะโกนออกมาก็ได้นะ เออเออเออ แล้วคุณจะต้องขอบคุณฉัน เออเออเออ เออโอ้ โอ้ โอ้ ทีนี้ก็ดูเหมือนกันแล้ว จริงเหรอ อ่าฮะฉันดูดีจัง ขอบคุณนะ ดีใจด้วยนะ ฮะ โอ้โอ ยืนตรงนี้หน่อยค่ะ ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไม่เหรอ ทำไมเหรอคะ
อ่าฮะผอมเกินไป
ไม่นึกมาก่อนเลยว่ามันเป็นข้อเสีย เฮ้อ
ทาดา กินนี่ซะ
ฮะ นี่เหรอ
ใช่ ไม่มีอย่างอื่นที่ช่วยได้แล้ว
คงงั้น โอเค
เอาน่ากินเถอะ
งำงำงำ
ใช่ นี่ด้วย
ไม่มีทางอื่นเหรอคะ
ยินดีต้อนรับเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณ โอ้ย
อุ๊ปส์ <laughs> ขอโทษนะคะ แต่ฉันต้องทำ เฮ้ยฟิว
รู้สึกดีสุดๆ อุ่นจัง ช่วยด้วย ช่วยที
เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ ระวัง นานเกินไปเหรอเนี่ย แป๊บนะคะ
ได้โปรด ทำไมฉันไม่กินพิซซ่ามาก่อนนะ
พร้อมกันหรือยัง ถ้างั้นก็ใส่แว่นตาป้องกันเลย มันหนาวนิดนึงนะ
โอ้หนาวสุดๆเลย จักรจี้จัง โอ้โห อีกด้านด้วย
ถึงเวลาทำผมทรงใหม่แล้ว
โอ้ว้าว คนสวยในกระจกนี่ใครกัน
เยี่ยมเลย ฉันดูเหมือนดาราเลย ว้าว น่ารักจังพวกเธอดูเจ๋ง
ทำไมใช้เวลานานจังเลย หืมคุณยังไม่ชินอีกเหรอ
พวกเธอมาแล้ว
นี่คุณชอบไหม เราดูดีหรือเปล่า
แต่พวกเธอเหมือนกันหมดเลย
ต้องรอกันเล่นแน่
ๆโอเค โอเคที่รักเธอดูดีมากเลย
ขอบคุณ หา
หา
ใช่ที่รักทรงผมน่ารักจังเลย
เฮ้ย พีโร่ ดูนี่ ฉันอยู่นี่
โอ้ฉันแย่แล้วโทษทีนะ ลิซ่า <laughs> ที่รักของผม
พีโร่โง่
ไม่ได้ผลแฮะ
เฮ้ยเปิดหน้าจริงให้พวกเขาดูซะนี่คือทีน่า นี่คือคุณนายโทมาโต้และนี่คือคุณนายโปเตโต้
ไปห่างๆภรรยาผมเลยนะ
เออ
ลิซ่าคนสวยของผม
เย็นนี้กินอะไรกันดีที่รัก
เดี๋ยววันนี้ฉันไปดูด้วยกัน
ใช่เลย
คุณต้องทำตัวให้ดีที่สุดเพื่อให้ฉันยกโทษให้นะ
จริงเหรอ แล้วแบบนี้เป็นไงล่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
อืม จุ๊บ
ขอบคุณนะ น่าอร่อยจัง งำงำงำมันคือมัฟฟินที่ดีที่สุดเลย โอ้เอาโอ้
โถ ลิซ่าผมกลับมาแล้ว
ฉันต้องรับทุกอย่างที่พวกเขาเสนอให้เลย แต่ก่อนอื่นต้องทำผมให้เสร็จก่อน
ฉันจะต้องตัดผมหน้าม้า
มันจะต้องดูดีอ้า โอ๊ยหัวฉัน โอ้ไม่นะ ฉันกำลังคุยกับทีน่าอยู่
โอ้
หา ไง
ไงขอโทษทีนะ
อ่ะช่างเถอะ
แล้วเราจะเข้าไปไหม
แน่นอน ฉันอยากเปลี่ยนลุคบ้าง แต่แบบไหนดี
ข้างใต้หน้ามานี่มืดจังเลย วู้ ไม่ได้ผลแฮะ
ว้าว ดูดีมากเลย สีผมก็ด้วย ฉันทำแบบนั้นด้วยดีไหมนะ
โอ้
เธอเป็นอะไรไหม
ฉันโอเคไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนนะ นั้นทรงผมในฝันของฉันนี่ น่าทึ่งจัง
ไปทำเลย เดียวดีขึ้นหน่อย
ดูสิ ฉันสวยไหมล่ะ ช่วยด้วย โอ้
ถึงเวลากำจัดขนขาแล้วค่ะ
เราพร้อมแล้ว
ใช่ใครจะทำก่อนคะ คุณทีน่าเหรอ
โอ๊ย
อุ๊ปส์โทษทีค่ะเตรียมตัวนะคะ ฉันยังไม่พร้อมเลย ไม่เอานะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่มันแย่จริงๆฮะ ว้าวนี่สินะผิวเรียบเนียน
ฉันอยากได้แบบนั้นบ้าง ไฮยะ ผิวฉันต้องเรียบเนียนที่สุด
หอคุณทำพลาดสุดๆเลยล่ะ
มาจัดการเถอะค่ะได้โปรด
ฉันไม่อยาก
ไม่ต้องห่วงฉันมีแผน ทำเลย
แย่แย่มากๆ พระเจ้า ฉันบอกคุณแล้ว
สูงขึ้นอีกนิดนึง
โอ้
ช่างมันละกัน
งอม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 
ตอนนี้เราจะทำให้ปากของคุณสวยและอวบอิ่ม
ว้าว
ว้าว
โอเคมาลองกัน
โอ้โหดูดีจัง
ฮิฮิฉันรู้
แต่พนันได้เลยว่าของฉันสวยกว่าคอยดูนะ
ให้ฉันช่วยนะ
สวยไหม
ดูใหญ่เกินไปหน่อยนะ ลองดูสิ
ระวังหน่อยเราจะทำพังไม่ได้นะ
เออ
ว่าแล้วเจียว
ภาพอนาคตของเรา ผมทรงใหม่ปากอวบอิ่มผิวแทน
งดงาม
เอาเลยเพื่อน
แกล้งเล่นสักหน่อยดีกว่า ฮะฮะนั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉัน ไม่นะ
การเดทคู่นี้ฟังดูน่าสนุกดีนะ
ไงหนุ่ม
นั่นใครกันน่ะ
เราพร้อมสำหรับการเดทแล้ว
เ
จุ๊บเราหน่อยสิ
กระจกนี้ไม่มีวันแตกแน่นอน ฉันยอมแพ้แล้ว